สวัสดีค่ะ ห้างทองแม่ตั๊กป๋าเบียร์เคลื่อนไหวแล้วขอยืนยันเรื่องนี้ สังคมต่างจับตามองความเคลื่อนไหวแม่ตั๊กและป๋าเบียร์หลังผู้เสียหายรวมตัวแจ้งความกับตำรวจปคบเพื่อเอาผิดข้อหาฉ้อโกงและข้อหาที่เกี่ยวข้องตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้น ล่าสุดเฟซบุ๊กของแม่ตั๊กร่อนจดหมายประกาศจากห้างทอง เค ทู เอ็น บอกว่าเนื่องจากขณะนี้มีการเสนอข่าวผ่านสื่อโซเชียลออนไลน์ว่าห้างเพชรทอง เค ทู เอ็น โฆษณาขายสินค้าผิดไปจากคำโฆษณาข่าวดังกล่าวเผยแพร่ออกไปเป็นวงกว้างทำให้ลูกค้าขาดความเชื่อมั่นในสินค้าห้างเพชรทอง เค ทู เอ็น ยังคงยืนยันว่ายินดีรับซื้อคืนสินค้าทั้งหมดจากลูกค้าโดยมีการเปิดรับซื้อคืนสินค้าในเวลาทำการตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาจำนวนตามที่ระบุในเพจของแต่ละวัน คุณเบียร์และคุณตั๊กยังคงอยู่แก้ไขปัญหาเพื่อประโยชน์สูงสุดของลูกค้าจึงเรียนมาเพื่อทราบโดยทั่วกันขอแสดงความนับถือห้างทอง เค ทู เอ็น ขอขอบคุณแหล่งข่าวที่นี่ ดอท คอม ค่ะ